ยันซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รายเป็นรายใหม่ที่รายงานในวันนี้นะครับ ก็มาจากต่างประเทศ ยี่สิบหก นะครับเรือนจำอีก สามสิบหก นอกนั้นก็เป็นของทางการติดเชื้อในประเทศทำให้ระลอกนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะครับ ไม่อยากจะขึ้นถึง สองแสน แต่ว่าก็คงจะเห็นตัวเลขเร็วๆนี้ของระลอกนี้ ส่วนของการเป็นตัวเลขสะสมก็ สองแสน กว่าไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการหายป่วยดีขึ้นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย แต่ก็ยังไม่เท่ากับผู้ที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่นะครับ มีผู้ที่เสียชีวิตไป ห้าสิบเอ็ด คน ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาตินะครับ มีการติดเชื้อ <coughs> แล้วก็ทำให้มีอาการรุนแรง ซึ่งก็เป็นประเด็นของวันนี้ที่จะพูดคุยกัน เพิ่มเติมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ ตอนนี้รักษาตัวอยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายนะครับ